คลิปนี้สำหรับคนที่เพิ่งจะมีตังในการออกรถใหม่นะครับ นั่นก็คือคนที่ขับรถป้ายแดง ต้องทำยังไงถึงจะไม่โดนปรับในการใช้ป้ายแดง ไปดูกัน เอ้ยไปฟังกัน ก่อนอื่นเลยนะครับ มันก็มีข้อจำกัดของมันอยู่ นั่นก็คือใช้รถคันนี้ได้ตอนหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเท่านั้น ห้ามขับข้ามจังหวัดนะครับ และแน่นอนว่าต้องพกคู่มือประจำรถเสมอ และเราสามารถใช้ป้ายแดงได้ไม่เกิน สามสิบ วันหลังจากที่ออกรถ ไม่ฉะนั้นจะโดนค่าปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท แต่จริงๆแล้วความคิดผมนะครับ เราออกรถใหม่เนี่ย เราก็อยากจะโชว์ออฟหรืออวดคนอื่นเยอะๆ ว่าเรามีตังค์ออกรถใหม่ เพราะฉะนั้นก็ใช้ไปเถอะครับ ขอให้ไม่โดนปรับก็พอ ขอให้โชคดีในการอวดรถใหม่ให้คนอื่นอื่นๆอิจฉาเล่นๆนะครับ กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เอ้ยแชร์ด้วยก็ได้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ขอบคุณครับ